ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องโนนสังรถไถซิ่งครับพี่น้อง รถไถซิ่ง <laughs> เฮ็ดรถเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาฤดูกาลเนาะ เตรียมไว้ก่อน <coughs> ถ่ายพี่ให้น้องมันก่อน เลยถ่ายดนนะ ไปลงยูทูบจักเทื่อ โอ้ ตาย เฮ้ย คันนี้ก็สิซ่อม มันสิเบิดหลาย มื้อวานไปซื้ออิหยังก็ แบตเตอรี่ลูกหนึ่ง แล้วก็น้ำมันไฮดรอลิก 18 ลิตรถังหนึ่ง <coughs> ก็ได้จาระบีมาถังหนึ่ง เบิดเงิน 5,000 กว่า เอา บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่ พวกลูกโป่งลูกปืนก็บ่ทันได้เช็ค สกงสกรู สกรู 1 สกรู 2 นี่ก็ไปเบิดแล้ว ปีกายเกี่ยวข้าวเป็นข้าวสารเลย แต่ว่าพี่น้อง <coughs> เอฟซี สมมุติว่าเฮาเปลี่ยนแต่ใบพัดวีมันจะหายบ่ ผมย้านบ่หาย ปีกายผมก็เปลี่ยน ย้านบ่หาย สกรู 1 สกรู 2 ตัวนี้ก็เกลียวดัน ดีอยู่พี่น้อง ดีของเขาอยู่ ผ่านอยู่ เกลียวดัน ข้อสปริง สายพานสองเส้น แล้วก็ตู้เบา กะเกี่ยวปีกายกะ โอ้ย คือว่าล่ะ ปีกายน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ได้อยู่ 400 ไร่ โอ้ หาเงินสิจ่ายค่ารถไถบ่มีแล้ว ปีนี้จักสิเป็นจั่งใดเด้อ เป็นจั่งบุญก็จะท่วม พอได้เกี่ยวแหน่ นี่หม่องบ้านผมอยู่นี่ ท่วมเบิดเลยนี่ ท่วมฮอดกำแพงเฮือนผมเนาะ แถวนี้ท่วมเบิด แถวท่งนี่ท่วมเบิด บ่ได้เกี่ยวเลย ปกติสิได้เกี่ยวฮอดพู้นพู้น โซนพู้น เกี่ยวเบิด ท่วมอยู่ประมาณ 2,000 ไร่พู้นเด้ บ่แม่นน้อยเลยพี่น้อง ปีหนึ่งปกติรถคันนี้มันสิเกี่ยวอยู่พู้นแหล้ว ตกเกือบ 700 ไร่พู้นนี่ ปีหนึ่งบ่ขี้ร้ายเด้ เกี่ยวอยู่ 30 กว่ามื้อเนาะ 34 35 มื้อ อย่างบ่เกี่ยว 35 มื้อพู้นแหล้ว เดือนกว่าๆ ปีกายเกี่ยวจักมื้อ เกี่ยวบ่พอ 20 กว่ามื้อ เบิดละข้าว คันนี้ก็สิได้เปลี่ยนข้อข้างเด้อบัดนี้พี่น้อง สอดเบิดเลย ข้าวออกเบิดเลย แต่ว่าพี่น้องเอฟซีฮู้บ่ว่าเปลี่ยนเฮาสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิได้ยกข้อออกบ่น้อ คอมเมนต์มาบอกผมแหน่เด้อ เฮาสิได้ถอดข้อตัวนี้บ่นะ ข้อตัวนี้สิได้ถอดบ่ ต้องได้ถอดแหม บ่ถอดสิยาซิลิโคนจั่งใดเนาะ แม่นบ่ บ่ฮู้เด้นี่ สิลองเฮ็ดเบิ่งนี่ สิไปยืมลอกเขาเจ้า สิไปซื้อเอาจักดอกเบิ่งก่อน <coughs> รถคันนี้บ่เป็นหยังพี่น้อง ปงปืนช่วงล่างว่าปีกายผมก็เปลี่ยนไปหลายลูกอยู่ ก็น่าจะดี แต่ว่าสิเช็คอีกอยู่ดอก แต่ว่าสกรูนี่ ตัวนี้มันเหี้ยนแหม นี่ ใบมันเหี้ยน มันเกี่ยวกันบ่ มันบ่กวดเข้าไปนะ เวลาเจอข้าวหนาๆ แล้วเฮาเร่งเครื่องใส่ เฮาฟ้าวออกงาน มันบ่อยากไปปานใด ผมมันกวดบ่ดี มันมาแต่กับรถพู้นเนาะ รถก็ 5 ปีแล้ว ก็บ่มีหยัง ก็สิได้เช็คแต่สกรู 1 สกรู 2 แล้วก็ข้อข้างสองอัน แล้วก็ลูกปืนช่วงล่าง แล้วก็ลูกปืนพวกมอลงมอลีก็สิเช็คเบิ่งเบิดอะครับ สิเช็คก็สิอัดแบบเอาจาระบีอัดใส่นะ ถ้ามันบ่แตกอัด อัด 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 อัดมาให้เบิดเลย ลูกปืนบ่น่าจะมีปัญหา แท็กก็เปลี่ยนมาปีนี้ คันปีนี้ก็ปีที่ 3 บ่น่าจะมีปัญหา เอ้ย ปีที่ 2 เออ ปีที่ 3 นี่ก็ตูดซิ่ง นี่บ่ทันได้ใส่อยู่ พากันล้างรถ พากันถอดออก น็อตจักอยู่ไสเบิดบุนี่ จักมีหือบ่ โอ้ย รื้อก็รื้อคัก ผู้รู้ทีมงานก็ได้ มันแตกแล้ว ตัวที่สำคัญนะเด้อพี่น้อง เขาเปลี่ยน เปลี่ยนเลย ตัวบ่จักบาทดอก ระวังตู้ระเบิดเด้ ถ้าผู้ใดบ่เปลี่ยน เห็นหลายคันแล้วได้อยู่บ้านผม ตัวนี้ก็เป็นตูดซิ่ง เครื่องตกกลางร่อง มาตรฐานอยู่ เฮ็ดดีอยู่ เป็นตัวตบเฟืองนำเนาะพี่น้อง นี่ ตัวตบเฟือง ใส่สามตัว หกราว ใส่เว้นราวเอา แล้วก็ตัดไอ้นิ้วมันอยู่ดอก แต่ว่าตัดบ่หลาย แล้วก็ยกตู้ขึ้น ยกตู้ขึ้นให้มันเบานะพี่น้อง แต่ว่าช่างมันมาสับสายน้ำมันนี่ ผมก็ยังงงอยู่มื้อนั้น ช่างมันมาเฮ็ดรถให้เนาะ บ่อยากให้รถอืด บอกไปซื้อ M100 มาว่าซั่น เขาสามารถสับสายน้ำมันให้แล้ว แต่ว่าทั้งพี่จักสับไปจั่งใด บ่ทันเอาไปเทียบกับรถคันใหม่ของเขาเจ้าอยู่นะ ว่าเขาสับจั่งใดรถบ่อืดเด้ ตู้บ่อืดบ่หยัง เครื่องบ่มีวูบบ่มีหยัง แบบมาตรฐาน <coughs> เอาถึงรายได้ก็ โอ้ย คือว่าล่ะพี่น้อง ผู้อยากได้ก็อยากได้ ผู้อยากได้รถเกี่ยวก็อยากได้ คันส่งงวดนี่ตาย ผมบอกเลย คือจั่งปีที่แล้วนี่ น้ำมันท่วม มันท่วมแล้วมันเกี่ยวบ่ได้ เกี่ยวมันบ่ได้เงินติล่ะ คันส่งงวดนี่ตาย ค่าน้ำมันแน่ น้ำมันแพงๆ ปีกาย ขนาดผมเกี่ยวไร่หนึ่ง ไร่ละ 700 มันได้ปีกาย ผมบ่เคยเกี่ยวสูงปานนั้นเด้ ปกติก็ไร่ละ 550 600 บ่เกินนี้ ปีที่แล้วเกี่ยว 700 ปีนี้บ่ทันฮู้อยู่ มันยัง 32 บ่ มันเท่าใด 32 55 สตางค์ ปีนี้บ่ฮู้สิเป็นลักษณะจั่งใด ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง แนวทาง คิดเบิ่งเด้อ ผู้ใดสิซื้อรถเกี่ยว ธรรมดาเด้ ของผม ผมซื้อเงินสดตัวนี้ เพราะว่ามันสิบ่ได้คิดหยังหลายนั่นนะพี่น้อง ซื้อเงินสดคันนี้ เกี่ยวมาหลายปีแล้วล่ะ ได้จักชั่วโมงบุล่ะ ได้เบิ่ง เสร็จแล้ว เบิ่ง โอ้ย จำบ่ได้นะ 1,692 ชั่วโมง จักน็อตจักหยังอยู่ไส โอ้ย พากันถอดทิ้งไว้ เด็กน้อยก็ได้ โอ้ บ่ได้อยู่นำเขาติ คาแต่ไปเก็บเงินค่ารถดูด แล้วก็พู้น บักคันพู้นยังมีงวด บัก 57 พู้นมีงวด รถเกี่ยวบ่มีงวดแล้ว แล้วก็เอา คิดว่าเอาตัวนี้แหละใส่งวดปีรถคันนั้น งวดปีรถคันนั้นก็ตกไป รวมงวดน้อยนำก็ตกไป 200,000 กว่า คันแต่งวดใหญ่มันน่ะ 190,000 ไปหาใส่พอได้ตื่มกัน ปีนี้ก็จักสิเป็นจั่งใดดอก มันก็ค้าขายแต่ของ บ่ค่อยได้มาบายรถบายเรือนำเขาจักเทื่อ มีแต่ลุงเพิ่นขับให้ ขับเด็กน้อยพากันขับอยู่นี่ ผมบ่ค่อยได้ขับดอก โดนๆ จั่งขับเทื่อหนึ่ง ก็ขับอยู่งานแบบเจ้าของที่ที่เรื่องมากอะนะ ต้องผมเองอะนะ เขาบ่เอาผู้อื่นขับ รถดีก็ซ่าง เขาบ่เอานะ เขามักคน เขาบ่มักรถ บ่ จั่งว่า แต่ผมมาขับเองเขาก็บ่ให้เกี่ยว ขนาดยามคืนถ้าผมขับเองเขาก็ให้เกี่ยว แต่ผู้อื่นขับยามเว็นเขาบ่ให้เกี่ยว แต่ยามคืนบักเป้ขับนี่ก็ให้เกี่ยว ก็ยังงงอยู่ อีหยังก็เกี่ยวคือกันนี่ล่ะ ผมก็ว่ามันบ่แตกต่างกันดอก บ่ได้เกี่ยวกับฝีมือมันเลยดอก มันก็เกี่ยวอยู่ดอกว่าฝีมือมันก็แล้วแต่คือว่านั่นล่ะ การอันนี้ วิดีโอนี่ก็ยาวอยู่พี่น้อง แต่ว่าเกี่ยวดันของเขาดีๆ รถคันนี้มักเข้าร่มเด้อพี่น้อง มักแฮงว่าเข้าร่ม ก็อย่าล้มแฮงปานใด แล้วก็มักเข้าหนา เข้าบางยืนๆ นี่ โอ้ อยากซัดออก เวลาเกี่ยว สิว่าแล่นไวก็แม่น เพราะมัน เฮาทำเวลาเนาะ บาดนี้ไปเจอเข้าหนาๆ นี่มักแฮง แต่เข้าบาง โอ้ บ่อยากดีปานใด นี่มันเป็นเกี่ยวดันเนาะ มันบ่มีตัวกวักอันนี้ ตัวอันนี้เข้ามันสิมาออก ตึ้ง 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 โซ่กะยานน่ะสิได้ตัดโซ่อีกแล้วพี่น้อง มันตัดได้อีกบ่ เอฟซี ผมตัดไปแล้วรอบหนึ่ง ตัวนี้ข้อสปริงคือกัน สิเอาตัวนี้ออก สิอุดเลยบัดนี้ เพราะว่าพัดลมมันพังนะ ใช้การบ่ได้แล้ว สิเอาแผ่นเหล็กมาอัดเลย บ่มีหยังก็สิถ่ายแต่น้ำมันปั๊ม เพลาเกียร์ น้ำมันเกียร์ น้ำมันปั๊ม เท่านั้นตั๊วก็แล้ว ก็สิลองอัดจาระบีลูกปืนเบิ่ง ก็สิลองเฮ็ดแท็กเบิ่งว่า เอ้า มันแม่นน้ำมันเยิ้มอยู่บ่นี่ ตายบ่ เอ้า บ่ได้เบิ่งเด้อล่ะ โอ้ย อีกแล้วเนาะ เคยเปลี่ยนแล้วเด้อพี่น้อง ซีลเพลานี่ เปลี่ยนไปเที่ยวหนึ่ง กลางคันนาเลย มันแตกกระจากออกเลย ก็ต้องรอเบิ่งปีนี้มา มันสิเป็นจั่งใด ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง เป็นอันนี้ แต่ว่าอยากมืดแหน่เด้อ เพราะผมตื่นแต่เช้านะ ตอนนี้เวลากำลัง 6 โมงเนาะ กับจอดหม่องที่มืดๆ แหน่ อยู่บ้านสวน ถ่ายพี่น้อง ผมบ่ได้ลงยูทูบโดนนะ บ่มีเวลาถ่ายครับ ยายก็บ่สำบายแหน่ ผู้เฒ่าบ่สำบายก็บ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดมาหยัง เรื่องรถไถก็บ่ค่อยได้ไปแล้วล่ะ เพราะว่ามันงานจิกจิกจอกหลอก งานมันบ่พอสิได้ก็เลยบ่ไปนะ ก็ไปงาน มีแต่งานป่า ก็เลยตัดสินใจบ่ไปดีกว่า บ่พอสิได้ย้อน ก็เลยบ่ไป รถก็พังไปนำ บ่ดี นี่ก็สิมาบำรุงรักษารถเกี่ยวให้มันพร้อมเกี่ยวนะ ว่าข้าวแถวบ้านเขาเจ้าก็โตผู้ถอกก็มีเด้นี่ จักเพิ่นเอาข้าวอีหยังใส่มื้อนี้ เทื่อเขามาบอกนะ เทื่อเขาบ่บอกก็แล้วไป ก็สิซ่อมไปเรื่อยๆ ก็สิได้เกี่ยวพุ้นล่ะ ข้าวดอบ้านผมมันหลายนะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ เอาวิดีโอนี่ก็ยาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ กดติดตามให้นำแหน่ ช่องใหม่ดอกเฮ็ดไป ถ่ายเล่นถ่ายหัวไป จักสิว่าจั่งใด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ